เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ rune แต่ละอาชีพนะครับที่เพิ่มมาใหม่นั่นเองนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ใน Closed Beta เท่านั้นยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับเพราะฉะนั้นลองฟังไปก่อนละกันนะครับผมโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมี rune อะไรเด็ดๆเพิ่มมาให้เราได้เล่นกันบ้างครับไปกันเลยครับผม Rune Master เสริมสกิล Magic Dragon Breath แถวแรกสร้างความเสียหายธาตุมืดเพิ่มขึ้นอีก 10% ถึง 60% แถวที่ 2 Magic Dragon Breath มีโอกาส 1% ถึง 30% สร้างสถานะผิดปกติแก่ศัตรู และแถวที่ 3 Magic Dragon Breath มีโอกาสทำลายอุปกรณ์สวมใส่ของศัตรู โอกาสที่จะออกแถว 3 นี้อยู่ที่ 8% ครับ Divine Avenger เสริมสกิล Sacrifice แถวแรก Sacrifice สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 1% ถึง 30% แถวที่ 2 Sacrifice เนี่ยจะสามารถดูดเลือดได้ 1% ถึง 20% และแถวที่ 3 Sacrifice มีโอกาส Provoke เป้าหมาย โอกาสที่จะออกแถว 3 นั้นอยู่ที่ 6% ครับ Arcane Master เพิ่มธาตุ Ghost เข้าไปในลูกแก้วธาตุและเพิ่มความเสียหายธาตุ Ghost 1% ถึง 20% แถวที่ 2 Tetra Vortex เพิ่มความเสียหายธาตุ Ghost ไป 1% ถึง 50% และแถวที่ 3 Tetra Vortex สามารถโจมตีใส่ White Impression ได้ครับ โอกาสที่จะออกแถวนี้อยู่ที่ 8% นั่นเองครับ Chronomancer เสริมสกิล Twisted Bomb แถวแรก Twisted Bomb สร้างความเสียหายไร้ธาตุแรงขึ้น 1% ถึง 20% แถวที่ 2 จะขยายระยะระเบิด 0.1 ถึง 1 เมตร และแถวสุดท้ายการระเบิดครั้งที่ 2 จะมีความแรงเท่ากับการระเบิดครั้งแรกนั่นเองครับ โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 6% ครับ Blade Soul ทุกๆ Soul ที่เก็บได้จะเพิ่มความเสียหายของสกิล Ghost Wave ลูกละ 1% ถึง 10% แถวที่ 2 สกิล Soul Chain จะดูด INT ฝั่งตรงข้าม 1-30 หน่วย และแถวที่ 3 Ghost Wave จะร่าย Soul Chain ด้วย โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 8% ครับ Phantom Dancer ได้รับสกิล Copy และ Misappropriation สกิล Copy มีระยะเวลา 1-20 วินาที แถวที่ 2 Copy สกิล cooldown ลดลง 1-10 วินาที และแถวที่ 3 Auto Shadow สามารถออกสกิล Misappropriation ได้ครับ โอกาสออกแถวนี้ 6% ครับ Saint เสริมสกิล Hammer of Blessing จะเพิ่ม damage Auto Attack ไปอีก 1% ถึง 20%แถวที่ 2 Hammer of Blessing จะลดความเสียหายที่ได้รับลง 1% ถึง 20%และแถวที่ 3 ในขณะที่อยู่ในสถานะ Hammer of Blessing ทุกครั้งของการโจมตี Auto Attack จะลด cooldown ของสกิล Brother Crown ลง 1 วินาที โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 8%ครับ Dragon Fist เสริมสกิล Sky Breaking Dragon Fist มีโอกาส 10% ถึง 100% ที่จะปล่อย Dragon Wave ออกไปด้วย แถวที่ 2 Sky Breaking Dragon Fist จะทำการฟื้นฟู SP 1% ถึง 20% ของ Max SP หลังจากติดโทษ และแถวที่ 3 จะเปลี่ยนการโจมตีของ Sky Breaking Dragon Fist เป็นเส้นตรงนั่นเองครับ Stellar Hunter จะเสริมสกิล Exceed Break จะไม่มีการหักค่า AGI และ Attack Speed แต่จะมีระยะเวลาไล่ 6 วินาทีถึง 0 วินาที และแถวที่ 2 Exceed Break จะเพิ่ม Auto Attack Damage ไปอีก 1% ถึง 30%และแถวที่ 3 Exceed Break เพิ่มระยะเวลา buff 10 วินาที โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 8%ครับ Solar Travia และ Luna Dancius เสริมสกิล End of Sun and Moon สกิลนี้จะลด cooldown ลง 1% ถึง 30%แถวที่ 2 สร้างความเสียหายต่อศัตรูที่อยู่นอกระยะ End of Sun and Moon เพิ่มขึ้น 1% ถึง 20%และแถวที่ 3 เพิ่มระยะเวลาของสกิล End of Sun and Moon 5 วินาที โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 10%ครับ Light Bringer เสริมสกิล Photon Cannon แถวแรกจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 1% ถึง 20%แถวที่ 2 จะลด Move Speed ของเป้าหมายลง 10% ถึง 80%และแถวสุดท้าย Photon Cannon สามารถเลือกทิศทางขณะใช้สกิลได้แล้ว โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 10%ครับ Begetter เสริมสกิล Vine Armor สกิล Vine Armor จะลดความเสียหายกายภาพระยะประชิดที่ได้รับลง 1% ถึง 20%แถวที่ 2 Vine Armor จะสะท้อนความเสียหายกายภาพ 1% ถึง 10%และแถวที่ 3 เมื่อได้รับความเสียหายธาตุไฟขณะที่ใช้ Vine Armor จะเปลี่ยนเกราะตัวเองเป็นธาตุไฟ และสะท้อนความเสียหายธาตุไฟกลับไปทั้งหมด และทำให้เป้าหมายติดสถานะ burn อีกด้วย โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 8%ครับ Novice Guardian เสริมสกิล Storm Gust เพิ่มความเสียหาย 1% ถึง 20%แถวที่ 2 เมื่อใช้ Storm Gust มีโอกาส 1% ถึง 20%ที่จะใช้ Improve Concentration ทันที และแถวที่ 3 Storm Gust จะปล่อยสกิล Thunderbolt ออกมา 1 ครั้งทันที โอกาสออกแถวนี้ 6%ครับ Spirit Whisper เสริมสกิล Concentric Sea Spirit ลดเงื่อนไข Max HP ลง 1% ถึง 10%แถวที่ 2 Concentric Sea Spirit ได้รับความเสียหายลดลง 1% ถึง 10%และแถวที่ 3 Concentric Sea Spirit จะทำการร่าย Doran Trick 1 วินาทีใส่ผู้เล่นที่โจมตีเขานั่นเองครับ โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 6%ครับ นินจาได้รับสกิล Psychic Spell Wind Spirit Dodge จะเรียกหมาป่าออกมาล้อมรอบศัตรู 1 คน และสร้างความเสียหายจากสกิล Psychic Spell Orgare ทุกวินาที และแถวที่ 2 ทุกครั้งที่สร้างความเสียหายจะลด M Damage Reduction ของเป้าหมายลง 1% ถึง 10% สามารถทับซ้อนกันได้สูงสุด 10 ครั้ง และแถวที่ 3 Psychic Spell Wind Spirit Dodge จะลดระยะเวลาของการทำ damage จากทุก 1 วินาทีกลายเป็น 0.7 วินาที โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 6%ครับ gunslinger เสริมสกิล Rain of Fire สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 1% ถึง 50%แถวที่ 2 Rain of Fire มีโอกาส 30% ถึง 100% ลบ buff ของเป้าหมายในระยะ และแถวที่ 3 Rain of Fire มีระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีก 2 วินาที โอกาสออกแถวนี้อยู่ที่ 8%ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ต้องบอกเลยว่าแต่ละ rune ที่มาใหม่เนี่ยบอกเลยว่าทำให้อาชีพที่เพื่อนๆเล่นอยู่เนี่ยเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ บางอาชีพก็แบบเสริมสกิลเก่าๆให้ดีขึ้น แปลกใหม่ขึ้น บางอาชีพก็มีสกิลใหม่เสริมเข้ามาเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับ แต่ขอบอกนิดนึงนะครับ เผื่อบางคนเข้าใจผิดนะครับ ไอ้ตรงที่ผมบอกว่ามีโอกาสออกแถว 3 8% 6% 10% อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่โอกาสของการออกสกิลนะครับ แต่เป็นโอกาสที่เราจะสุ่มได้นั่นเองครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ และอยากให้ทำคลิปข้อมูลแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ